กลับเข้ามาครับและอย่างที่ผมเรียนคุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าจะเป็นวันหยุดของราชการแต่รัฐมนตรีคนนี้ไม่หยุดครับนั่งอยู่กับผมตรงนี้นั่นก็คือคุณเอกณัฐพร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ต้นครับสวัสดีครับ
แหม ขอบพระคุณครับท่านรัฐมนตรี
ยินดีครับ
ช่วงนี้หนักหน่อย
ก็หนักครับแต่ว่าผมว่าสิ่งที่เราทำถือว่าทำประโยชน์ให้กับส่วนรวมนะครับ
ครับ
ผมก็ทำอย่างมีความสุขนะ
ฮะ
หลายคนกังวล คิดว่าผมเครียด ผมไปเปิดงานให้สภาอุตสาหกรรมเนี่ยปรากฏว่ามีผู้ประกอบการเนี่ยมาให้กำลังใจเยอะมาก นะครับเพราะเห็นว่า สิ่งที่เราพยายามทำสิ่งที่เราพยายามต่อสู้เนี่ยเป็นสิ่งที่เขาเรียกร้องมาเป็นเวลานานแล้ว
ครับ
แล้วถึงเวลาที่จะต้อง จัดการปัญหาอย่างเด็ดขาดสักทีหนึ่ง
ครับนะครับก่อนเข้ารายการผมได้มีโอกาสคุยกับรัฐมนตรีขิงนะครับรัฐมนตรีขิงก็บอกว่าเข้ามาผมก็เน้นเรื่องของ0 เหรียญมาโดยตลอดเพื่อชีวิตสวัสดิภาพของพี่น้องประชาชนคนไทยใช่ไหมครับท่านรัฐมนตรี
ใช่ครับ ผมพูดอยู่เสมอว่าถ้าเราเปรียบ0 เหรียญเหมือนเป็นโรคร้ายเนี่ยนะฮะมันมีหลายอาการ ถ้าป่วยเป็นโรค0 เหรียญเนี่ยอาการแรกคือสูญเสียมูลค่าทางเศรษฐกิจเพราะมันไม่มีเป็นทุนก็เป็นต่างชาติแรงงานก็เป็นต่างด้าวภาษีบางทีก็ไม่จ่ายบางทีก็ได้ BOI ก็ไม่ต้องจ่ายภาษีบางทีก็ไปปลอมใบกำกับภาษีก็ไม่ต้องจ่ายภาษีอีกนะฮะ สองเนี่ยที่หนักไปกว่าเรื่องของสูญเสียทางเศรษฐกิจนี่คือความปลอดภัย
ครับ
เราก็จะเห็นว่า พวกกลุ่มธุรกิจ0 เหรียญเนี่ยเขาต้องขายถูกเพื่อแย่งสัดส่วนตลาดต้องขายถูกขายถูกก็ทำไงฮะลดต้นทุนลดต้นทุนทำไงครับลดคุณภาพพอลดคุณภาพเกิดอะไรขึ้นครับไม่ปลอดภัยเสี่ยงถ้าเป็นสายไฟ ไปติดอยู่ในบ้านพี่ต้นไฟไหม้
จู่ๆไหม้เลย
ถ้าเป็น ยางรถยนต์ ขับอยู่
แตกเลย <laughs> ใช่
เบรกไม่ติด รถชน นะฮะถ้าเป็นเหล็กเป็นวัสดุก่อสร้างไปสร้างในอาคารที่พี่ต้นอยู่ ที่ท่านผู้ชมอยู่เกิดอะไรขึ้นครับเสี่ยงไหม
เสี่ยงสิ
เกิดเหตุขึ้นมาเนี่ยเรายังไม่รู้เลยว่าแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเนี่ยตกลงสาเหตุหนึ่งมาจากวัสดุก่อสร้างหรือเปล่าแต่สิ่งที่เรารู้แน่นอนจากการที่ผมนำทีมเข้าไปเก็บตัวอย่างมาแล้วเข้าไปทดสอบเนี่ย เหล็กที่เราพบเนี่ยพอทดสอบแล้วผลออกมาคือตกมาตรฐานนะครับ อาจจะมีสาเหตุอื่นหลายสาเหตุผสมกันก็ได้นะครับอาจจะไม่ใช่สาเหตุเดียวนะครับก็ได้แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องของการต่อสู้กับกลุ่มธุรกิจ0 เหรียญที่ทำให้มูลค่าทางเศรษฐกิจหายไป
ครับ
ผมเชื่อว่าปีหนึ่งหลายหมื่นล้านนะครับแล้วหนักไปกว่านั้นก็คืออาการที่ทำให้ กระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ความปลอดภัยในชีวิตความเป็นอยู่ยังไม่นับความมักง่ายผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเพราะพวกนี้ลดต้นทุนก็ไม่จัดการกับขยะอุตสาหกรรมให้ดีมลภาวะก็ถูกปล่อยออกมาไม่สนใจใยดีเลยว่าชาวบ้านเขาอยู่กันยังไง
ฮะ ครับ ฮะ
นะครับคิดแต่จะขายของอย่างเดียวขายของแย่งสัดส่วนตลาดด้วยการลดต้นทุนขายถูกอย่างเดียวยิ่งถูกก็ยิ่งแย่ มันเป็นอย่างนี้จริงๆวงจรเป็นอย่างนี้ผมเนี่ยซัดมานะ ไม่ใช่แค่เรื่องเหล็กนะเหล็กเนี่ยผมออกไปตรวจไปหยุดไปปิดเนี่ย7โรงแล้วนะครับ ที่ไอ้ซิงเกอร์หยวนนี่แค่1 ใน 7นะครับกำลังสอบอยู่อีก3ยังไม่นับเรื่องสายไฟที่ผมเนี่ยออกไปกวาดล้างสายไฟที่ถูกผลิตออกมาเนี่ยพี่ต้นเชื่อไหมฮะ
ฮะ ครับ
ปกติเขากำหนดว่าทองแดงที่อยู่ในสายไฟเนี่ย
ต้องขนาดไหน
ต้องมีปริมาณเท่าไหร่
อืม
นะฮะเพราะนี่คือตัวนำไฟ ถ้าปริมาณน้อยความร้อนสูง
อืม
ไฟไหม้
ครับ
นะครับ ไปตรวจเนี่ยตัดสายไฟมาดูเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยเทียบกับสายไฟที่มีมาตรฐานเนี่ยไม่ต้องไปตรวจเลยครับ
<laughs> มองด้วยตาก็พอ
มองด้วยตาเนี่ย ผอมมากเลย
ไม่ได้กินข้าวเลย
นะฮะ ทองแดงเนี่ยไม่ ได้กินข้าวเลย
ไม่ได้กินข้าวเลย
หรือโทษนะฮะถ้าศัพท์ชาวบ้านอาจจะมีคนแดกเยอะไปก็ได้
เออมาตรฐานอุตสาหกรรมอ่ะ
นะครับ มันเลยทองแดงมันเลยไม่โตไงทองแดงลีบมาก เนี่ยผมเนี่ยกวาดล้างมานะจัดการกับทั้ง modern trade จัดการกับทั้งโกดังจัดการกับทั้งผู้ผลิตนะครับจนวันนี้ ผมค่อนข้างมั่นใจว่าถ้าสายไฟติดมอกของสมอเนี่ยผมมั่นใจว่าได้คุณภาพโอ้โหสู้กันมาละ
ครับทีนี้กลับเข้ามาเอาเรื่องที่ร้อนที่สุดณขณะนี้ก่อนรัฐมนตรี
ครับ ครับ
เล่าให้คุณผู้ชมฟังสั้นๆก่อนว่าณวันนี้7 เมษายน 2568 เพราะว่ามันติดวันหยุดด้วยเราตามข่าวของเหล็กอุตสาหกรรมซิงเกิลหยวนอยู่
ครับ
วินาทีนี้ต่อไปจะทำยังไงกับกรณีตึกสตง.
ครับ ผมขอแยกเป็น2เรื่องนะครับเรื่องกรณีของตึกสตงเนี่ย ยังต้องส่งทีมไปเก็บตัวอย่างหลักฐาน ในส่วนของวัสดุก่อสร้างมาอีกรอบพร้อมกับ DSI ในเที่ยวนี้เพราะ DSI เนี่ยได้บรรจุเรื่องของตึกถล่มเป็นคดีพิเศษไปแล้วนะครับ ครั้งแรกที่เราเข้าไปเก็บตัวอย่างเนี่ยอยู่ในช่วงของการกู้ภัยทีมงานเราก็จะไม่เข้าไปในตัวอาคารก็จะเก็บสุ่มเก็บจาก ซากที่ถูกนำออกมาจากตัวอาคารเพื่อไม่กระทบกับการกู้ภัยแต่ผมยืนยันว่าการเก็บเนี่ยของเราทำโปร่งใสมากนะครับสื่อมวลชนอยู่ท่ามกลางสื่อมวลชนถ้าสื่อมวลชนเข้าไม่ได้เราก็ขอกล้องสื่อมวลชนเข้าไปถ่ายทำหมดว่าเราตัดมาจากไหนมีหน่วยกู้ภัยเอาอุปกรณ์มาช่วยกันตัดเหล็กแล้วเหล็กเราก็ไปตัดมาจากส่วนที่เราคิดว่าไม่ถูกกระทบจากการที่อาคารถล่ม
คือส่วนที่มันยังพอดีๆอยู่เลยไม่งอไม่หักไม่อะไรอย่างนี้
ถูกต้องครับ ใช่แล้วผมเองก่อนเข้า ทั้งผมและทีมงานไม่มีใครรู้ว่าจะต้องเจอกับเหล็กยี่ห้ออะไรแต่ที่ผมออกมาเสร็จแล้วนักข่าวสัมภาษณ์แล้วผมบอกว่าแค่เห็นก็อึ้งแล้วเนี่ยเพราะปรากฏว่าในทุกประเภทที่เก็บมา6ประเภทนะครับมีเหล็กกลม1ไซส์แล้วก็เหล็กข้ออ้อยอีก5ไซส์นะฮะก็มีไซส์12 16 20 25 32นะครับปรากฏว่า ทุกประเภทเนี่ยมีของยี่ห้อ SKY ยี่ห้อ SKY ติดอยู่ก็คือมาจากบริษัทซิงเกอร์หยวนสตีล
ฮะ ครับ
นะฮะซึ่งเป็นโรงงานที่ผมไปปิดมาก่อนหน้านี้แล้ว
อ่า
ผมก็อึ้งไงว่าอุ้ย นี่มันเป็นปัญหาหรือเปล่าเพราะพอเห็นตึกถล่มเนี่ย
ฮะ
ผมก็เอะใจก่อนเลยเพราะ ผมเห็นอาการ0 เหรียญ อาการหนึ่งก็คือของด้อยคุณภาพเนี่ยมันถูกปล่อยออกมาขายในท้องตลาดก็เลยต้องไปไล่ปิดโรงงานเนี่ยปรากฏว่ามันไปโผล่ใน ตรงซากของอาคารที่ตึกถล่มเนี่ยผมก็เลยรีบส่งตรวจเลยแล้วออกมาปรากฏว่าตก2ไซส์คือไซส์20กับไซส์32
ฟังให้ดีนะคุณผู้ชมคืออันเนี้ยเดี๋ยวเล่าให้รัฐมนตรีเล่านิดนึงแล้วเดี๋ยวเราจะถามต่อไปข้างหน้าแต่ฟังให้ดีก่อน
ครับ ครับ
คนก็งงเหล็กเบอร์ 20ตกเพราะว่า
ครับ เหล็ก20เนี่ยเป็นเรื่องมวลต่อเมตรเขาเรียกมวลต่อเมตรแต่ศัพท์ชาวบ้านเขาเรียกว่าเหล็กเบา
คือใน1เมตรเนี่ยที่เห็นหน้าจอเนี่ยถ้าเหล็กมันยาว1เมตรมันจะต้องมีมวลน้ำหนักต่อ1เมตรเนี่ยเท่านี้แต่อันเนี้ยมันเบากว่า
ครับ ถูกต้องครับ ใช่ครับ ใช่ครับ เหล็กเบากว่ามาตรฐานนั่นคือตัว20นะครับ
เออ ฮะ อ่ะ
แต่ตัว32เนี่ยเป็นเรื่องของเขาเรียกคุณสมบัติทางกลแต่จริงๆก็คือเหมือนแรงทนน่ะว่าทนแรงได้ขนาดไหน ไปดูเนี่ย ตัวเหล็ก32เนี่ย ยิวต่ำกว่าเกณฑ์เนี่ยกำหนดไว้490 MPa ปรากฏว่าตรวจออกมาได้ต่ำกว่า420พูดง่ายๆมันก็จะไม่สามารถ รับน้ำหนักได้ ตามที่ควร จะรับได้
ภาษาชาวบ้านเอางี้ อันที่1เบากว่ามาตรฐานเบอร์20อันที่2ทนน้อยกว่ามาตรฐาน
ครับ ทนน้อยกว่า
มันจะเปราะมันจะไม่เหนียวมันจะอะไรมันอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ถ้าจะใช้ศัพท์ชาวบ้านก็คือเหล็กอ่อนน่ะ <laughs> อันมีทั้งเหล็กเบากับเหล็กอ่อนนะฮะเพราะปกติเวลาเราตรวจ4ตัวครับ
ฮะ ครับ
เราตรวจว่าเหล็กเบาไหมตรวจมวลตรวจว่าเหล็กอ่อนไหมตรวจความทนตรวจองค์ประกอบทางเคมีดูข้างในว่าองค์ประกอบทางเคมีเป็นไงแล้วสุดท้ายก็คือตรวจบั้งที่ตรวจบั้งเนี่ยพี่ต้นเห็นเหล็กข้ออ้อยไหมมันเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นเกลียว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 มันมีเหล็กกลมกับเหล็กข้ออ้อยเหล็กข้ออ้อยเนี่ยที่มันต้องมีเกลียวหรือตรงนั้นเขาเรียกว่าบั้ง
อืม ฮะ มันจะ มีลายของมันอ่ะ
ที่มันนูนขึ้นมาเพื่อเวลาเอาไปเสริมคอนกรีตเสริมปูนเนี่ยตัวปูนจะได้เกาะกับตัวเหล็ก
ครับ มันจะเกาะกับตัวผิวเหล็กได้ดีกว่าถ้ากลมๆมันจะรูดเลย
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องตรวจบั้งด้วยว่าบั้งก็คือ
ฮะ
ตรงนูนว่า นูนสูงไหมระยะที่มันนูนกับนูนเนี่ยมันมีระยะของมันพอดีไหม
อืม
นะฮะก็ต้องตรวจด้วยเพราะ
ฮะ
เราเคยเห็นนะเหล็กข้ออ้อยเนี่ยผลิตออกมาเสร็จเนี่ยคือเกือบจะเป็นเหล็กกลมอ่ะ
อ่า
เพราะฉะนั้นตัวปูนมันก็จะไม่เกาะกับตัวเหล็กนะฮะก็ต้องตรวจ4อย่างนะฮะก็ไปเก็บมาก็ตกไป
ครับ อืม
นี่ก็จะมีเรื่องของการเข้าไปเก็บตัวอย่างอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็แยกออกมาในส่วนของซินเคอร์หยวนซึ่งเป็นคดีที่ผมทำมาตั้งแต่เดือนธันวาคมแล้วและปรากฏว่าเหล็กไปโผล่อยู่ที่โครงการนะครับก็จะมีการไปแจ้งความเพื่อบรรจุเป็นคดีพิเศษด้วยเนื่องจากเราพบว่าอาจจะ มีการไม่กระทำตามกฎหมายพรบมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมอยู่ในบัญชีแนบท้ายของ
ครับ
คดีพิเศษมิหนำซ้ำเนี่ยล่าสุดที่เราเข้าไปเนี่ยพบ
ฮะ
มีความผิดปกติในเรื่องของการครอบครอง กากของเสียก็คือฝุ่นแดงด้วยนะฮะที่ผลิตออกมาจากกระบวนการหลอมเหล็กแต่ปรากฏว่าที่เราไปเจอเนี่ย ปริมาณเยอะมากนะฮะแล้วก็ต้องตรวจองค์ประกอบของฝุ่นแดงด้วยว่ามาจากการผลิตจริงหรือเปล่า
อืม ครับ
หรือมาจากที่ไหนเพราะก่อนหน้าเนี่ย ก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ย ประมาณสัก 2-3 สัปดาห์เนี่ยอยู่ในจังหวะที่ผมออกไปปราบเรื่องกระบวนการลักลอบนำเข้าฝุ่นแดงพอดี ไปพบว่ามีสิ่งแปลกปลอมก็คือเอกสารจากในหน่วยราชการไม่ตรงกันและมีการลักลอบนำฝุ่นแดงเข้ามาแล้วก็ไปปิดโรงงานหนึ่งที่สมุทรสาครเป็นโรงงานกำจัดฝุ่นแดงแต่ไม่ทำตามมาตรฐาน
อืม
นะครับเราก็เอะใจว่าทำไมมันไปโผล่ที่สินเกอร์หยวนในปริมาณเยอะๆแล้วแถมบัญชีที่เรามาดูเนี่ยปกติเวลามีการครอบครองกากอุตสาหกรรมอย่างฝุ่นแดงเนี่ยนะครับ ก็ต้องแจ้งว่าแต่ละปีแต่ละปีมีไว้ในครอบครองเท่าไหร่ สิ่งผิดปกติหนึ่งก็คือเขาแจ้งมาบอกมีอยู่ 2,000 กว่าตันแต่ที่เราไปเจอเนี่ยมีเกือบ 50,000 ตัน
ฮะ
50,000 ตันครับ
25 เท่านะ <laughs> เมื่อกี้ผมนั่งฟัง25 เท่าเลยนะ
แล้ว พี่ต้นรู้ไหมครับว่ามูลค่าฝุ่นแดงเนี่ย 50,000 ตันเนี่ยมูลค่าเท่าไหร่
โอ้ไม่ทราบ
เราเนี่ยไปดูเรื่องเหล็กเนี่ยแต่ตัวฝุ่นแดงเนี่ยนะครับในราคาตลาดแล้วแต่ว่าฝุ่นแดงเนี่ยเป็น compound ของ zinc สังกะสี
ครับ
ตัว zinc เนี่ยสามารถแยกออกไปแล้วเป็นของที่มีมูลค่าอยู่ที่ว่า เปอร์เซ็นต์ zinc สูงขนาดไหนนะครับถ้าเปอร์เซ็นต์ต่ำๆเขาก็อาจจะขายกันตันละประมาณสัก 6-7 พันบาท แต่ ผมได้ยินนะ ว่าถ้าแพงๆเนี่ยคุณภาพดี zinc สูงเนี่ยนะฮะเขาขายกัน ตันละ 1,000 US ดอลลาร์หรือ 30,000 บาท หรืออาจจะมากกว่านั้นถ้า 30,000 คูณ
50,000
50,000 ตัน
โอ้โห
1,500 ล้าน ขึ้นไป นะครับ
กองอยู่นั่นนะ
มีโอกาสที่จะสูงเป็นพันๆล้านนะครับที่กองอยู่ตรงนั้นนะครับ
เออ เออ
นั่นนะครับ
โอ้โห
เพราะฉะนั้นตอนนี้อย่างที่ผมบอกก็แยกเป็น2เรื่องนะครับ
ฮะ
เรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง ที่อาคารถล่มซึ่งเราเองก็จะเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการสอบสาเหตุเพราะวัสดุก่อสร้างเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น กระทรวงมหาดไทยโดยกรมโยธายังต้องไปดูเรื่องแบบดูเรื่องการก่อสร้าง การก่อสร้างก็ต้องดูว่าเป็นไปตามแบบหรือเปล่าไปลดสเปคของหรือเปล่าเสาเนี่ยได้ขนาดได้มาตรฐานหรือเปล่าอันนั้นคือเป็นส่วนอื่นแต่ผมจะช่วยดูในส่วนของวัสดุก่อสร้างก็ต้องเข้าไปอีกรอบแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือกรณีของ ผู้ผลิตเหล็กที่ไม่ได้มาตรฐานคือซินเกอร์หยวน
อืม
นะครับก็จะมีการ บรรจุเป็นมีการไปแจ้งความขอให้เป็นคดีพิเศษ
ครับ
นะครับมีการผมเซ็นหนังสือไปถึง BOI ขอเพิกถอน BOI ด้วย
อืม
นะครับก็จะทำเป็นระบบ
ฮะ
แล้วส่วนที่จะต้อง ทำมากไปกว่านั้นอีกเนี่ยคือการจัดระบบใหม่ ตั้งแต่การยกเลิกตัวกระบวนการผลิตที่เป็นกระบวนการผลิตแบบเก่าหรือที่เขาเรียกกันว่า induction furnace หรือ IF
นี่คุณเห็นบทผมเหรอ <laughs> คุณเห็นบทผมเหรอ <laughs> เมื่อไหร่จะยกเลิก
ครับ อ๋อเดี๋ยวนี้หลับตาก็พูดได้ครับ เพราะว่าก็จะมีเรื่องนี้มีเรื่องของการปรับเงื่อนไขในการออกมาตรฐานบังคับของผลิตภัณฑ์เนี่ยจะต้องมีการเก็บตัวอย่างไปตรวจอย่างต่อเนื่องทุกปี
IF สักที
อย่างเคสของซินเกอร์หยวนเนี่ยออกมอก.มาปี 2561 ปรากฏว่าจนถึงวันนี้ อยู่ดีๆมาตรฐานมันตกไปแล้วใครจะรู้เพราะไม่มีการบังคับว่าจะต้องเก็บตัวอย่างมาตรวจอย่างต่อเนื่องทุกปีทุกปีพอให้มอก.แล้วให้แล้วให้เลย
คือ6ปีกว่าๆที่ผ่านไปคุณผู้ชมใช่ล็อตแรกเขาเคยได้มอก.
เคยได้มอก.เมื่อปี 61 แล้ว
แต่ปรากฏว่า6ปีกว่าๆใช่ไง
62 63 64 65 66ล่ะครับ
ไม่มีการตรวจเลย
เราคิดว่าไม่มีการตรวจนะครับและตอนนี้กำลังให้คณะกรรมการชุดของท่านอรรถวิทย์เนี่ยกำลังไปสืบสาวราวเรื่องจนไปถึงว่าหนึ่งตั้งแต่กระบวนการออกมก.มาปี 61 และระหว่างทางเคยมีการร้องเรียนเคสของการใช้เหล็กซินเคอร์หยวนหรือไม่อันนี้ก็จะให้สอบมาแต่ในระบบเนี่ยไม่มีการบังคับ หรือไม่มีการจัดระบบให้เก็บตัวอย่างผลิตภัณฑ์มาตรวจสอบคุณภาพทุกปีซึ่งอันนี้ก็ต้องมีการแก้ไขในมาตรฐานบังคับในส่วนของเหล็กสายไฟแล้วก็ยางที่จะทำแล้วก็ต้องมีการแก้กฎหมายคือพรบมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมซึ่งปัจจุบันเนี่ยการที่จะเข้าไปพักใช้หรือการถอนใบอนุญาตจากกลุ่มผู้ผลิตที่ลักลอบผลิตของด้อยคุณภาพเนี่ยทำยากมากกฎหมายมีช่องโหว่ครับ
ฮะ ครับ
วนไปวกไปวนมาวกไปวนมาถ้าเราไม่เข้มแข็งนะถ้าเราไม่ชัดเจนเนี่ยโอ้โหอ่อนมาก
อืม
สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ยิ่งถ้ามีทนายเก่งๆมีเจ้าหน้าที่เข้าไปเอี่ยวด้วยเนี่ยมีไปแนะนำเนี่ย มันมีช่องโหว่ช่องว่างที่จะสามารถเข้าไปเสียบได้
ฮะ
ซึ่งเราก็ทำงาน แทบจะทุกวินาทีแข่งกับเวลาแล้วเราก็พยายามใช้ความรัดกุมไม่ให้เขาสามารถหาช่องโหว่แล้ว แทรกออกไปได้เลยก็พยายามรัดกุมที่สุดนะครับ
อ่ะ ครับเพราะฉะนั้นได้ทราบแล้วนะครับว่าเริ่มตั้งแต่วินาทีพรุ่งนี้ต่อไป <laughs> ทางกระทรวงอุตสาหกรรมเขาจะทำอย่างไรกับเรื่องของตึกสตงแล้วก็เรื่องของคดีแต่เดี๋ยวเราพักกันก่อน
ครับ
แล้วกลับมาผมมีหลายคำถามมากมาย
ยินดีครับ
ที่จะมาถามรัฐมนตรีนะออกรายการเสร็จวันนี้ค่าหัวคุณอาจจะเพิ่มเป็น500ล้านแล้วก็ได้นะ
ให้มันเกินพันไปเลยดีกว่าครับ
ของเดิม 300ล้าน <laughs> เดี๋ยวกลับมาก่อนนะครับแต่ตอนนี้ไปช่วงอยู่ดีกินดีผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำอย่างที่เห็นเนี่ยครับถ้าใครที่ชื่นชอบโอ้โหการออกไปทานอาหารอร่อยๆแล้วเสร็จแล้วกินเยอะไปกินหนักไปแน่นท้องท้องอืดไอระบบย่อยอาหารเองมันก็เสื่อมไปตามอายุจะไปกินยาช่วยย่อยบ่อยๆมันก็ไม่ดีเดี๋ยวไตเราก็จะทำงานหนักตัวนี้เลยครับคุณผู้ชมครับตัวช่วยตัวนี้แอปเบอร์รี่ผงสกัดจาก apple cider ที่จะช่วยในเรื่องการเผาผลาญทานแล้วโอ้โหคุณผู้ชมท้องเบาสบายรสชาติก็ดีด้วยนะจะเรียกว่าอร่อยก็ได้นั่นก็คือรส mix berry หวานและที่สำคัญครับไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำตาลเพราะไม่มีน้ำตาล1กล่องนี่คุณผู้ชมมี30ซองราคาปกตินะครับ 3,000 บาทเหลือเพียงแค่ 1,090 บาทหรือเฉลี่ยแล้วตกซองละ30 บาทนิดๆเท่านั้นสนใจนะครับโทรมาที่เบอร์ 02 016 0000 หรือที่ Line @TV 999 ครับ